สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ยังอยู่กับการทำนานะครับ อันนี้เป็นนาข้างบ้านนะครับ ที่เอารถไถน้องไอตัวยันมาสามเก้ามามาไถนะครับ อันนี้ก็วันนี้ดูดดูดดูดน้ำออกอยู่นะครับ เมื่อวานไปดูดตรงนู้นนะครับ ใครที่ได้ดูในคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูดตรงพื้นที่สี่ไร่กว่านู่นนะครับ ช่วงเช้าดูตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวบ่ายไปดูตรงนู้นใหม่อีกครับ อันนี้เจ๊ก็ขยันมากเลยนะครับ หาเก็บหอยเชอรี่นะครับ เนี่ยกิ่งไม้ตรงนี้นี่เจ๊ตัดคนเดียวเลยนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ถ้าได้ทำแล้วไม่หยุดนะครับ แต่ถ้าได้หยุดแล้วไม่ทำนะครับ เจ๊คือครอบครัวนี้เหมือนกันทั้งคู่นะครับทำไม่หยุดครับ หยุดแล้วไม่ทำ ตอนนี้ก็น้ำลดลงเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูอีกนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้วันนั้นที่ไถอ่ะ มันไม่เห็นขี้ไถอย่างนี้นะครับ มันไม่เห็นที่ดินอย่างนี้นะครับ เนี่ยน่าจะดูดมาประมาณช่วงแปดโมงถึงสิบโมงก็สองชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็พักเครื่องไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาดูดต่อนะก็สองชั่วโมงเราก็พักเข้าหน่อย มันมันไม่ใช่เครื่องสูบน้ำโดยตรงนะครับ มันเป็นแบบเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นเครื่องเล็กนะครับ แต่ว่าความแรงพอตัวครับ ในราคาซื้อหัว คือเครื่องตัดหญ้าเรามีอยู่แล้ว เราไม่ต้องคิดนะครับ ซื้อหัวดูดมาแค่สามร้อยกว่าบาทนะครับ สุดยอดนะครับ หอยเชอรี่เยอะครับ ปีนี้ ขนาดแค่หลุมเล็กๆนะครับ มีน้ำหอยเล็กๆเต็มเลยนะครับทีนี้เจ๊เขาเอาขยะออกจากหัวดูดเองได้แล้วนะ พอได้ทำจริงๆมันก็ไม่ยากนะครับสำหรับการทำนานะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมอ่ะ ปกติมันก็ไม่ท่วมเร็วขนาดนี้หรอกนะครับ มันก็มีปีนี้แหละ แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้าปีที่แล้วนานๆเป็นที แต่ปีนี้ผมก็ยังว่าพอได้อยู่นะ ตัวนี้ก็จะหว่านวันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้ไปหว่านตรงนู้นที่เราไปดูดออกเมื่อวาน ตัวนี้น่าจะดูดพรุ่งนี้อีกก็น่าจะหมด ถ้าวันนี้ไม่หมดก็ดูดพรุ่งนี้ต่อ แล้วก็จะแช่ข้าวแล้วเย็นนี้จะแช่ข้าว แช่สักสักกระสอบกว่าๆนามันหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ ตรงนี้ เราก็จะหว่านให้มันถี่หน่อย เราจะหว่านข้างบนนะครับ เราจะให้น้องเขามาปั่นแล้วก็หว่านข้างบนเลย ได้หลายบ่ล่ะหลายอยู่ เดี๋ยวมันก็คืนอีก เดี๋ยวหน้ามันนั่นบกลงมาคืนอีก คนบ่ฮ้อน โอ้ เออ น้ำมันฮ้อนแล้ว แดดมันออก ปีนี้ข้าวจะสวยนะครับ ผลผลิตจะดี เพราะเจ๊เราลงเหยียบขี้ตม <laughs> ปกติเจ๊ไม่เหยียบขี้ตมเลย ให้แต่ ให้แต่พ่อบ้านลงอย่างเดียวนะครับ ปีนี้เจ๊ลงเองเลย ดีไม่ดีพรุ่งนี้เขาอาจจะหว่านเองก็ได้
หน้ามันฉีดยาฆ่าหญ้าบ่มันหอนฉีด
บ่ แดดมันออก ไม่ฉีดก็เหมือนกันนี่แหละ กะน้ำมันบางๆหนึ่งเนาะ บัดนี้มาถึกแดดมันก็น้ำร้อนเลยแหล้ว เออ เดี๋ยวมันก็มา พอมันเริ่มขอนแห้งๆแล้วเราไปขุดใหม่ให้มันต่ำลงมาเรื่อยๆ หม้องหั้นมันเลิกกว่าหมู่อยู่แล้ว ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้จะลึกมากนะครับ ข้าวก็สวยตรงนั้นแหละ เดี๋ยวว่าเขามีน้ำก่อนเพื่อนนะครับ ฝนมานิดหน่อยน้ำก็แช่ตรงนั้นแล้ว ตรงนั้นก็สวยกว่าเพื่อนนะครับ
หน้าแต่เฮาบ่มีหม้องสูงเลยเพราะหน้าเนี่ยมีแต่หน้าแบบว่า
เออ หม่องสูงหม่องต่ำอยู่
นี่เรื่องว่าจะตาแล้วก็ไปเอารถไถ มาเอามาเทิงปลา
บ่เปล่าดอก
มาใส่
อันนี้ฝั่งนี้นี่ที่มันสูงญ้อนเขาซอกะแท่ลงใส่จนสูงเบิด ที่แรกมันก็บ่ได้สูงปานนี้ดอก แต่ว่ากะแท่ใหญ่ข้อยมันเหลืออยู่ส่ำฝ่ามือน่ะ ที่แรกปั้นกะแท่บักใหญ่หนึ่งบ่ให้น้ำมันไหลลงคลอง เดี๋ยวปีหน้าปั้นใหม่ เกี่ยวข้าวแล้ว ปั้นให้มันใหญ่ใหญ่เลย ดินมันจั่งสิยุบลง ปลูกต้นไม้บาดนี้ ปั้นให้มันใหญ่แล้วปลูกต้นไม้ใส่ เอ้อ เครื่องตัดหญ้าแต่เราทรหดอดทนอีหลีว่ะ นี่มันแห้งลงหลายแล้วเดะนี่
มันโบกแน่ล่ะเออมันเลิกแต่เที่ยว
เออ มันเหลือแต่อันเลิกนั่นล่ะ แต่คันบ่มายำเรื่อยเรื่อยมันก็สิรูดน้ำ เวลาปั่นมันก็สิรูดน้ำขึ้นใส่โคกมาเละนำกันเบิด น้ำมันก็สิบกลง น่าสิเอาข้าวลงมาพร้อมกันกับมื้อวานเลยวะเนาะ
เจ๊รวย เจ๊รวยลุกขึ้นเลย
อ่ะ เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปนะครับ
เจ๊รวย
ว่าผมจะเอาลงได้แห้งแค่ไหนนะครับ